สองหาเลข สองหาเลข
เท่าไหร่น้องแฟรงค์
สองพันสี่ร้อยวอน
หกสิบกว่าบาท ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับผม
ต้นอันนี้
เดี๋ยวมาดูกันว่า
มักน้ำเทียนน้ำเลย
เป็นเพราะอะไรนะครับร้านเราถึงขายดีนะครับ
น้ำเลย
ขายดีทุกวันนะครับ ลูกค้ามาเต็มร้านทุกวันนะครับผมไม่เว้นวัน
เอาไปวางใส่น้ำใส่น้ำ
วันธรรมดาวันทำงานนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เนาะนะครับ ไม่เว้นวันเลยนะครับ แต่เฉพาะยิ่งวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมยิ่ง แทบจะไม่มีที่เดินนะครับผมเป็นเพราะอะไรนะครับ สาเหตุเพราะอะไรทำไมลูกค้าถึงเยอะนะหนุ่มเกษตรจะพามาดูนะครับ ผมว่า มันมีหลายปัจจัยนะครับ ผม ทางร้านเราทำไมถึงมีลูกค้านะครับ นักท่องเที่ยวหรือลูกค้ามาชมนะครับ มาถ่ายรูปหรือมาซื้อไม้ประดับเราในสวนเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า มีอะไรบ้างนะครับผม หนึ่งละนะครับ ก็คือ สวนเรานะครับผมไม้ทุกชนิดนะครับที่เข้ามาในซื้อในร้านนะครับผม เราจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นไม้แคคตัสทิลันเซีย หรือไม้ กระถางทั่วไปนะครับผม จะลดทั้งหมดเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าถึงเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ การตลาดนะครับผมการตลาดไม่ว่าจะลงเพจร้าน นะครับหรือว่า ไอ้กลุ่มต้นไม้ในต่างประเทศต่างๆเนาะนะครับเพจร้านเราก็จะ อัปเดตอยู่ตลอดนะครับผมไม้ชนิดไหนนะครับที่เข้าร้านเราเราก็มีการตลาดนะครับภายในประเทศนะครับ ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมประกอบ นะครับแล้วร้านนะครับผม ค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะครับมีที่เดินมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับมีที่ถ่ายรูป แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีไม้หลากหลายให้เลือกนะครับให้ได้ดูให้ได้ชม นะครับผม เนี่ยราคาก็ถูกนะครับการตลาดก็ดีเนาะนะครับ เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือทีมงาน นะครับทีมงาน นะพนักงานนะครับผม บริการดีนะครับผม บริการดีพูดจาไพเราะนะครับผม take care ลูกค้าเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีทั้งบริการนะครับในด้านการปลูกแล้วก็ที่สำคัญก็คือพวก ไม่คิดเล็กคิดน้อยนะครับผม อย่างเช่นพวกดินปลูกเนี้ยนะครับเรามีการ ผสมดินนะครับให้ลูกค้าได้ปลูกฟรีนะครับผม แล้วก็มีดินปลูกให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ นำกลับบ้านไปด้วยนะครับผมซึ่งราคาดินปลูกเราก็ถูกนะครับ ถุง ถุงหนึ่งเนาะถุงละสามสิบนะครับถุงละสามสิบบาทดังนั้น ก็เลยเป็นจุดขายนะครับที่โดดเด่นใน ใน เขตเกาหลีใต้ก็เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นเป็นร้านระดับแนวหน้านะครับผมของประเทศ เกาหลีใต้นะครับผม คือสวนเรานะครับ จอห์นฟลเวอร์นะครับจอห์นนี่ฟลเวอร์จอห์นนี่โฟเรียนะครับผม ก็คือ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงเช้านะครับ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที นะครับก็จะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้ยิ่ง หลังๆเที่ยงไปนะครับลูกค้ายิ่งเยอะ เดี๋ยวอัปเดตให้พี่เพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับผมไม้เข้ามาทุกวันนะครับมีไม้สดๆใหม่ๆให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผมอันไหนที่ไม่สวยเราก็ไม่ได้ขายเนาะนะครับเราจะแยกออกเลย จะไม้ขายไม้ไม้ที่มันสวยๆนะครับผมที่ให้ลูกค้าได้เลือกเลือกแล้วชอบนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต้นไม้เข้า รถเก๋งเนาะ ค่อนข้างที่จะเข้ายากนะครับผม แฟงแฟงแฟงแนะนำนะ ค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมเราก็จะมายกให้ลูกค้าเนาะบริการให้ลูกค้านะครับผมอันไหนต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะครับเราก็จะมาบริการให้ลูกค้า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้านะลูกค้าเนาะลูกค้าเยอะนะครับผม นี่ก็คือ จุดขายของเรานะครับผม การตลาดดีนะครับการตลาดเราจะมีสองตำแหน่งเนาะ ตำแหน่งหนึ่งก็การตลาดนะครับส่ง ต่างประเทศนะครับผม เฉพาะต่างประเทศอย่างเดียวแล้วก็เฉพาะภายในประเทศ อย่างเดียวนะครับผมก็จะมีสอง ตำแหน่ง เราจะมีรถเข็นรถอะไรให้ลูกค้านะครับได้ใส่ได้นั่นส่วนสัตว์ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับผม สัตว์เลี้ยงก็สามารถเอาเข้ามาได้นะครับผมแต่ว่าต้อง ใส่รถนะครับไว้บนรถอย่างเงี้ยอย่างสุนัขอย่างแมว นะครับพวกนก สามารถเข้าร้านเราได้นะครับ แต่ไม่ให้เดินวิ่งตามพื้นทางเดินนะครับผมก็คือขึ้นรถได้ ก็จะประมาณนี้ พวกเครื่องดื่มนะครับเราก็มีเครื่องดื่มพวกน้ำนะครับน้ำอัดลมน้ำกระป๋องกาแฟ กึ้น หากึ้นให้ลูกค้าเชือกนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ ลูกค้าก็ มาเยอะทุกวันนะครับดีใจแทนเถ้าแก่เนาะเนี่ยลงมือเสร็จว่างๆนะครับอัปเดตให้ดูนะครับ เออ วันนี้รปภไม่มาน้องแฟรงค์รปภไม่มาใช่ไหมวันนี้
ถ้ามาก็จะมันน่าจะเลยเที่ยงไป
เนาะน่าจะเที่ยงหรือบ่ายหรือเปล่า
หรือไม่ก็กินข้าวเสร็จค่อยมาถ้างั้นก็ไม่มา
กินข้าวเสร็จ นะครับ
<laughs> ทำไมเขาถึงไม่มาวะ
เราก็จะมีรถบริการส่งนอกพื้นที่นะครับผมเนี่ยไม้กระถางใหญ่ๆนะครับผม ก็จะมีการบริการส่ง อโลกเซีย นะครับกระถางใหญ่ๆความสูงอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรยังซีโอสวัสดีครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับผมไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่พอดีพอดีเลยนะครับแดดดีนะครับแดดสาดส่องให้ต้นไม้ดี อ่ารอพอมาแล้วนะครับผม นอกเหนือจากนี้นะครับผมเราก็จะมีพื้นที่จอดรถนะครับผม รองรับลูกค้านะครับแล้วก็จะเท่าแก่ซื้อที่อีกนะครับทุ่งนาเนาะนะครับตอนนี้กำลังถมดิน นะครับปรับพื้นดิน ไว้สำหรับจอดรถที่จอดรถให้ลูกค้านะครับผม ที่จอดรถเยอะนะครับ ก็ยังไม่พอเลยรู้สึกว่า ลูกค้าเยอะเยอะนะครับแล้วก็รถ นะครับ ก็ หาที่จอดยากนะครับเราก็ต้องสร้างพื้นพื้นที่นะครับหาที่จอดอีกเพิ่มเติมอีกนะครับนี่ก็คืออ่าหัวใจหลักนะหัวใจหลักในการ อ่าทำไมลูกค้าถึงเยอะนะครับผม สถานที่นะครับที่จอดรถนี่สำคัญแล้วก็การบริการนะครับแล้วก็ไม้การตลาดดีไม้สวยงามไม้สด ทุกวันนะครับผมก็จะประมาณนี้
นี่ไม่เกินสองพันเยอะๆเลยขายดีมาก
อืมขายดีไหมน้องแฟรงค์
กำลังคุยอยู่
เท่าไหร่นะราคา สี่พันเป็นเงินไทยเท่าไหร่
เงินไป เงินไปเลยนะร้อยสาม
ร้อยยี่สิบ กระถางละร้อยยี่สิบนะครับไม้ดอกไม้สวยๆนี่ประมาณนี้นะครับราคากว่าดีกว่าที่ไทยนะครับผม เพราะว่าเนี่ยราคาถูกๆนะครับเริ่มต้นก็จะประมาณนี้นะครับหลัก หลักเก้าสิบบาทขึ้นไปเนาะ นะครับ อาจจะการเงินคล่องตัวนะครับประเทศนี้ ก็เลย ราคามันก็เลยดีนะครับผมเศรษฐกิจเขาดีนะครับประเทศ เกาหลีใต้นะครับผม น้องแหม่มเอาลิติกลิติกก็ขายดีนะครับกระถางละสามร้อยนะครับไม้แขวน ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับผมลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆชนิดนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะขายดีนะครับ อย่าง ไม้ไม้ แคคตัสเรานะครับผม ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับราคาอยู่ที่สามสิบห้าบาทนะครับถ้ามาซื้อที่ร้านนะครับราคาสามสิบห้าบาท สวยๆทั้งนั้นนะครับผมกุหลาบหินนะครับ กระบองเพชรหรือชนิดต่างๆเนาะนะครับผมเสร็จก็ไม่ค่อยเก่ง นะครับก็สามสิบห้าบาททั้งนั้น
야, 얘는 진짜 어, 여기서 봐봐 그림 같아. 아, 이거 이거 나 이거. 어, 이거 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 뭐야 이거?
อืมอย่างสุนัขนะครับ ผมก็จะให้ขึ้นรถประมาณนี้
어.
ไม้พวกนี้เรายังไม่ได้ไปไว้บนเชลฟ์นะครับผมพื้นที่ไม่มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ เอ่อสติ๊กเกอร์ราคานะครับ เรายังไม่ได้ติดเนาะ ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นนะครับ ทุกๆชนิดเนาะ ประมาณนี้นะครับผม คือสรุปแล้วก็คือไม้ในสวนเรานะครับผม ก็ พวกประเภทราคาแล้วก็ส่วนลดเนาะนะครับ ส่วนลดแล้วก็ราคาเนี่ย นะครับ น่าจะดีกว่าสวนอื่นๆนะครับผมลูกค้าถึง หลั่งไหลกันเข้ามาแต่ สวน ของเรา นะครับผม ก็จะประมาณนี้อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับผมเหตุผลนำมาทำไมถึง ลูกค้าถึงเยอะจังนะครับผมเป็นที่การตลาดดีนะครับสถานที่ นั่งพักผ่อนหย่อนใจดีนะครับผมสามารถนำ ครอบครัวพาครอบครัวมานะครับ มาเที่ยวชมนะครับ มาซื้อ ต้นไม้แล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมเป็นธรรมชาติมากที่สุดก็คือหายากนะครับในสวนเกาหลีใต้นะครับผมนี่ก็คือมีการตลาดนะครับผมทอยดูนะครับผมก็จะประมาณนี้